สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาวันนี้ครูเจอครูบิวละ เดี๋ยวมาดูว่าท่าพื้นฐานเชียร์ลีดดิ้งง่ายๆเนี่ยเราจะฝึกกันยังไงนะคะ ทางบ้านก็ฝึกกับครูได้นะ โอเค ครูบิววิ่งมาก็โดนเลยนะคะ ขอย่อแล้วยืดให้ดูให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ง่ายๆเลยค่ะ พื้นฐานเชียร์ลีดดิ้งเคยเห็นใช่ไหมยิ้มไว้ก่อนเลยนะคะ หน้าคอบ่าไหล่อ่ะ ยืด ย่อ และยืด ดูนะ ดูจังหวะพี่บิวยืดนะ ย่อ และยืด อืม โอเค เดี๋ยวเราลองจำกันหน่อยจำนิดนึงจำนิดนึง ย่อและ jump up ตอนที่ตอนที่ลงให้ย่อเข่าค้างให้ครูหน่อยนะคะ ย่อและยืดและลง โอเค เอาใหม่ค่ะตัวบิวสวยมาก ย่อ ยืดและลง อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่าท่าพวกนี้ทำยังไงได้บ้างอ๋อ เพิ่มมือนิดนึงจะได้ดูน่ารักน่ารักอ่ะมือหน่อยค่ะพี่บิว ย้อนย้อนสมัยไปหน่อยประมาณกี่ปีแล้วคะ ห้าปีหกปีโอเค ไม่ลืมนะคะ มันอยู่ในสายเลือด ย่อ ม้วนและยืด up ปึ้ง นี่แน่ เอาไปเลยนะร้อยคะแนนเต็มขออีกทีค่ะ ตั้ง up ย่อและยืด โอเค เก่งมาก อ่ะ เดี๋ยวครูลองเป็นคู่เป็นคู่ก่อนนะ อ่ะจับข้อแขนครูเลยค่ะ แล้วขึ้นแล้วค่อยหมุนนะคะ one two jump up up นี่แหละโอเค ครั้งเดียวพอแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย